มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของ ชีวิตของคุณนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะ ในเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการพลิกแพลงนะครับ ในเรื่องทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ทุกอย่างสามารถหาหนทางแก้ไข หาหนทางที่จะไปสู่ความสำเร็จ หาหนทางให้ไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาได้ เพียงแค่ว่าต้องใช้สติปัญญาที่จะพลิกแพลงให้ทุกอย่างมันแก้ไขไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นต่อมาขึ้นเรื่องของสุมไฟเนี่ย เป็นเรื่องของการที่มันเหมือนต้องสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นนะ เหมือนเป็นไฟ passion <laughs> เป็นไฟพลังใจในตัวคุณนะ ให้มีความใส่ใจ ให้มีความตั้งมั่น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ทำด้วย ถ้าภาษา พระนะเขาเรียกว่าฉันทะนะ คือต้องมีความพอใจในสิ่งที่ทำ เพื่อจะให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้น สิ่งไหนที่คุณทำแล้วมีความสุขคุณจงทำให้เต็มที่นะครับ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงผลักดันให้ดี เพื่อจะให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอพรกับท่านเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาทุกสรรพสิ่งให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ก็สามารถไปไหว้ที่วัดแขกได้นะ เพื่อจะขอพรนะ แล้วยิ่งมีงานด้วยนะ เราก็ไปร่วมงานกับงานวัดแขกได้ เพื่อจะหนุนนำให้เกิดความปังความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงนี่เลย เราสามารถไปอาราตีไฟนะ บูชาไฟ เออ มันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวฮินดูเนาะ ถ้าเรามีความเชื่อในด้านนี้ก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของไตเซียฮุกโจ้นะครับ เจ้าพ่อเฮงเจียนะ ก็จะหนุนนำเหมือนกันในเรื่องของความสำเร็จขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ยิ่งถ้าในเดือนตุลาคมนี้คุณได้ถือศีลกินเจเนี่ยก็จะหนุนนำนะให้คุณเนี่ยสมปรารถนาแล้วก็สำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการที่คุณเนี่ยสร้างบุญนะครับ สร้างบุญโดยการที่คิดดีทำดีพูดดีเพื่อจะหนุนนำให้จิตใจร่างกายความคิดทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมดนะ เริ่มต้นจากความคิดก่อนนะ แล้วมันจะเกิดการกระทำ และเกิดจากการที่คุณพูดออกไปหรือกระทำกับผู้คนที่อยู่ข้างหน้าคุณหรือคนรอบข้างของคุณนะครับ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะ ถ้าเสริมด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยเนี่ย มันจะเหมือนมาจากภายในเลย เพราะเราฝึกปรือ ฝึกจิตใจให้ดีขึ้น ฝึกจิตใจให้มีสติมากขึ้น และมันจะทำให้คิดดีทำดีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ รวมไปถึงสิ่งที่หนึ่งอย่างที่ไพ่ขึ้นมาว่า ถ้าเราจะเสริมในเรื่องของการที่จะมีความปังมากขึ้น หรือปรารถนาสิ่งไหนก็สำเร็จได้ไวเนี่ย คือการทำบุญบ้านนะ หรือการปรับฮวงจุ้ยบ้านให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นการที่เราปรับพลังงานในบ้านให้ดี ปรับพลังงานบ้านให้มันสมดุลมากขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ เหมือนคุณตื่นมาแล้วมันรู้สึกดี รู้สึกมีความสุข เป็นการที่เราปรับบ้านให้โล่งโปร่งสบายนะ บ้านให้มีพลังงานดีๆ เวลาจะอยู่มันก็เวลานอนหลับก็นอนเต็มที่ นอนหลับเต็มอิ่มนะครับ ไม่มีพลังงานอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆ ให้จิตใจมันรบกวนจิตใจนอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยพอนะ ถูกฮวงจุ้ย ถูกทิศถูกทาง ทุกอย่างมันก็จะ ทำอะไรมันก็สำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเหนี่ยวรั้งนะครับ เรื่องของการที่มีจิตใจที่มันติดเหนี่ยวรั้งในเรื่องราวในอดีตนะมันทำให้มันก้าวข้ามหรือว่าเปิดประตูใจไม่ได้แบบเต็มร้อย อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้มันเกิดความชั่งใจว่าจะเอายังไงดี หรือว่าจะอยู่คนเดียวไปก่อน หรือว่าจะแบบไหนดี มันเริ่มรู้สึกกังวลนะในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของตกลงเนี่ยหมายถึงว่าต้องทำจิตใจให้มันโอเค <laughs> ทำให้จิตใจมันดีขึ้นนั่นแหละในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันยังค้างคายังติดใจก็ต้องปรับใจตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระแม่ลักษมีนะเออเราสามารถไปขอกับพระแม่ลักษมีได้นะเรื่องของคู่นะครับเรื่องของความรักให้สมหวังให้เจอคนดีๆนะสเปคแบบไหนที่คุณต้องการนะ ลิสต์ไปได้เลยนะเออท่านก็จะช่วยเหลือประทานพรกับคุณด้วยเช่นกันนะครับอ่าไพ่ขึ้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับในช่วงนี้ก็ทำบุญเยอะๆก็แล้วกันนะครับแล้วอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพื่อจะไม่ให้มีอุปสรรคในเรื่องของความรักได้เจอคนดีๆเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาพินิหารนะครับขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะครับในการทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ปิดทอง กับพระพุทธรูปนะครับเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตานะเพื่อเสริมความสง่าราศีนะดึงดูดความรักเข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับความสัมพันธ์ที่ เป็นแบบนี้นะเออเรื่องของจิตใจนะสิ่งที่มันเลิกราไปแล้วแล้วใหม่ๆเนี่ยไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดนะอืมเครียดมันเครียดเรื่องเก่าๆนั่นแหละนั้นมันเป็นเหมือนสิ่งที่มันเป็นมีแต่เครื่องพัฒนาการและสิ่งที่คุณเองจะจัดการได้ไหมไพ่ก็ว่าเราต้องปลดล็อกใจนะเออปลดล็อกสมองปลดล็อกความคิดตัวเราให้เอาเรื่องเก่าๆเดิมมันออกไปจากหัวสมองเสียทีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นฤาษีนะอืมถ้าใครเป็นสายฤาษีเนี่ยนะเออหรือเราศรัทธานะองค์ฤาษีทั้งร้อยแปดตนไม่ว่าจะองค์ไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถขอพรกับท่านได้ในเรื่องของอ่าชีวิตในเรื่องของความรักนะท่านก็คอยปกปักรักษาช่วยเหลือลูกหลานอยู่แล้วต่อมานะครับไพ่สิทธิกิริยะนะครับบอกอย่างไรโอ้โห ชัดเจนมากนะเออไพ่เชื่อมโยงมากนะไพ่ขึ้นเป็นฤาษีอีกแล้วนะครับก็หากคุณไม่รู้จักหรือว่าหากคุณไม่ได้รู้ว่าเอ้ย จะควรจะไหว้อะไรก็ลองเปิดใจดูนะเพราะไพ่ขึ้นมาสองใบแสดงว่าท่านจะช่วยเหลือนะคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับให้เราไปไหว้อ่า พระฤาษีนารอดนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยปกปักรักษานะครับแล้วก็ประทานพรในเรื่องของความรักประทานพรเรื่องของชีวิตนะในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑอีกหนึ่งองค์นะครับก็สามารถขอพรกับองค์พญาครุฑให้คุณมีพละกำลังมีความมั่นใจนะมีการปล่อยวางมีความเข้มแข็งจิตใจได้มากยิ่งขึ้นและสมปรารถนาในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของ การทำบุญนะเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะแล้วก็ทำบุญถวายพระไตรจีวรนะให้กับพระภิกษุสงฆ์เพื่อหนุนนำพุทธศาสนาให้ ดีขึ้นนะเป็นการที่คุณไปทนุบำรุงนะให้พระมีพระไตรจีวรในการไปปฏิบัติธรรมต่อนะเพื่อจะหนุนนำสิ่งนี้สิ่งที่คุณหนุนนำเนี่ยจะทำให้ ความสำเร็จสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาก็สำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับไพ่เตือนอะไรไพ่ขึ้นในเรื่องความผูกมัดมันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนค่อยๆ ปลดปลมในใจของกันและกันนะปลดปมในปมในใจของเขาและเขาก็ปลดปลมในใจของตัวคุณค่อยๆจะเข้าหาและเป็นการที่มันเหมือนสร้างมัดเข้าหากันใหม่ <laughs> มัดคืออย่ามัดแขนตัวเองเออเราเรามัดแขนซึ่งกันและกันแล้วอยู่ร่วมกันนะคะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นโหยหานะครับเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนมีความต้องการที่มันบางอย่างไม่ตรงกันบางอย่างมันตรงกันไอ้ความโหยหาเราเนี้ยมันเป็นเหมือนการสิ่งที่เขาเรียกร้องอะไรเขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกแบบไหนมันเป็นการที่ต้องคุยกันเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจนะครับอะไรมีอะไรก็ต้องคุยกันตรงๆเพื่อจะให้มันเกิด การที่จะพัฒนาต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของการที่มันมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับมีบางอย่างเป็นเรื่องที่มันต้องรอบคอบต้องระวังนะต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องสิ่งเล็กๆน้อยๆแหละมันจะนำมาในเรื่องของการที่มันกระทบกระทั่งทางจิตใจนะครับเรื่องละเอียดอ่อนหลายๆอย่างที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ต้องใส่ใจกันมากๆเพื่อจะให้เป็นในเรื่องของการที่มันพัฒนาต่อให้ความรักมันดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสักยันต์นะเออในเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครมีเรื่องของการสักยันต์มานะหรือเราเอ้ยเราเป็นคนเคยสักยันต์มาเรามีครูบาอาจารย์มาแล้วก็ลองไปเกี่ยวกับการไปไหว้ครูนะการไปเสริมเติมแต่งการสวดมนต์การนั่งสมาธิการอ่าอุทิศบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์นะอุทิศบุญให้กับตัวเองเจ้ากรรมนายเวรเออจะช่วยหนุนนำนะให้ในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการถวายผลไม้นะครับกับในเรื่องของการไปใส่บาตรก็ได้นะในเรื่องของการไปให้ทานก็ได้ไปถวายเทพเทวาก็ได้นะครับหรือการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะเพื่อหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดสติปัญญามากยิ่งขึ้น เพื่อจะให้คุณเนี่ยมีสติในการ ใช้ชีวิตมีสติในการอยู่ หรือทำความรักให้ดียิ่งขึ้นนะทุกอย่างมันก็ต้องใช้สติแล้วก็ปัญญาเพื่อจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับเรื่องคนมีคู่ดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของฉับพลันนะเรื่องของอารมณ์นี่แหละแล้วก็มันเป็นเรื่องของการที่มันเวลาจะเกิดอะไรก็ตามเนี่ยทำสิ่งที่มันควรทำในปัจจุบันเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นความหลอกหลอนมันเป็นความกลัวนะไอ้ความกลัวเหล่านี้มันเกิดจากอดีตเกิดจากสิ่งที่คุณทำผิดพลาดมาในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างก็ต้องแก้ให้ดีแต่ก็อย่าตื่นตระหนกจนเกินไปเพราะมันจะทำอะไรไม่ถูกมันจะทำอะไรแบบยิ่ง มันยิ่งไปกันใหญ่อะเออบางสิ่งบางอย่างก็ต้องอ่ะคุยกันนะบางสิ่งบางอย่างก็ขอโทษกันไปนี่แทบจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำไปหากคุณไม่คิดไปเองนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของอ่าบาปบุญคุณโทษนะการที่คุณรู้ว่าคุณผิดอะไรแล้วก็จงทำในสิ่งถูกต้องนะครับรวมไปถึงการไปอ่าขอพรกับพระมาลัยนะหรือการที่เราสวดมนต์การที่เรานั่งสมาธิอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกศตาเพื่อจะหนุนนำนะให้ในเรื่องของความรักคู่ของคุณเนี่ยดีขึ้นหรืออาจจะสวดมนต์เย็นร่วมกันก็ได้เพื่อสร้างกุศลร่วมกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ หมอชีวกนะเรื่องของการเยียวยารักษาจิตใจนะการที่คุณมีพลังงานที่ดีนะครับรักษาน้ำจิตน้ำใจกันนะเรื่องต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่ขอพรกับพระอาหารในบ้านพ่อแม่ของเรานี่แหละถ้ารู้สึกช่วงนี้คู่มันแบบเออมีแต่ปัญหาเหลือเกินก็ให้พ่อแม่นี่แหละก็ให้พรเรานะครับในเรื่องของความรักให้มันดีขึ้นนะขจัดอุปสรรคปัญหาได้ดีขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการถวายดอกไม้นะครับกับ ในเรื่องของการใส่บาตรก็ได้เออเราไปใส่บาตรก็มีดอกไม้หน่อยหรือเราไปไหว้พระที่วัดวารามก็มีดอกไม้หน่อยเพื่อจะหนุนนำให้ดึงดูดความรักในทิศทางที่ดีขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักได้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงให้สติปัญญากับตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกับทุกคนนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันพบมันเจอในปัจจุบันนี้นะต้องสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของกับดักนะคือในเรื่องของเรื่องของจิตใจมากกว่านะความคิดสิ่งต่างๆเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงให้ดีนะครับเรื่องสิ่งต่างๆที่มันยังพอที่จะทำได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณมันมีนะในเรื่องของการที่จะได้งานในเรื่องของการที่จะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณให้มันมีมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของศิราชเนี่ยหมายถึงเรื่องของจิตใจที่มันต้องทำจิตใจให้เย็นมากที่สุดคุณจะสามารถควบคุมในสถานการณ์ที่มันกังวลหรือกลัวได้นะไพ่คือว่า คุณจะสามารถควบคุมเสือได้นะด้วยการที่คุณต้องใช้สติด้วยการที่คุณต้องมั่นใจในสิ่งที่ทำนะมันเกิดจากการที่คุณอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเสือจะตื่น <laughs> อ่ะต่อมานะครับให้สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของพระเกศนะครับในเรื่องของเอ่อการกระทำอะไรสิ่งหลายอย่างให้มัน เกิดขึ้นนะทุกอย่างมันเป็นการที่คุณต้องปรับจิตปรับใจให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับในเรื่องสิ่งต่างๆมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเสริมสร้างพลังใจนะรวมไปถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณด้วยนะครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องทำบุญและส่งเสริมนะทำบุญและอุทิศบุญให้นะเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวคุณเพื่อจะหนุนนำนะครับให้เรื่องของการงานมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการขอพรนะกับพระสยามเทวาธิราชนะครับให้ท่านปกปักรักษาให้คุณเนี่ยสมหวังสมปรารถนาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ขึ้นไปในเรื่องของการเสริมดวงในการที่สื่อศีลห้าอยู่ในศีลธรรมนะในช่วงนี้ศีลห้าครบมากที่สุดสิ่งที่คุณปรารถนาเกิดจากการที่คุณคิดดีทำดีพูดดีเพื่อจะหนุนนำนะในเรื่องของความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านปรับฮวงจุ้ยที่บ้านให้ มี ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับการจัดสรรการจัดทางทิศทางต่างๆในบ้านเนี่ยให้มีความ เป็นระบบเป็นระเบียบมีช่องทางลมต่างๆมี ทิศทางต่างๆที่ถูกต้องนะจะทำให้ในเรื่องของอ่าความปังในเรื่องของงานความมั่นใจของตัวคุณมันจะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับดูสิ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในช่วงนี้ก็ในเรื่องงานเนี่ยสำคัญคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะให้คำแนะนำนะครับให้คำช่วยเหลือนะให้คุณเปิดใจต้องคุยนะอย่าถือในอัตราตัวตัวของตัวเองจนเกินไปเพื่อที่จะจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างถ้ามันทำไม่ได้ก็ต้องมีการให้คนมาช่วยเหลือให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคุณสามารถที่จะไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อหนุนนำให้งานของคุณเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับอ่ะดูสิไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของปีขาดนะครับเรื่องความกล้าการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาด้วยความ แข็งแกร่งทางจิตใจนะครับแล้วก็การขจัดอุปสรรคปัญหาด้วยตัวคุณเองนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถจัดการได้นะแต่ก็ต้องดูตามหลักความเป็นจริงไปด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะให้เราทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณสถานที่ทำงานของคุณเพื่อจะหนุนนำไม่ว่าจะทำอะไรก็เกิดความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่ทำบุญโรงศพแล้วก็ขัดพระเช็ดพระที่วัดเพื่อหนุนนำสิ่งนี้จะทำให้ในเรื่องของการเจอปัญหาอะไรมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูด <laughs> ไพ่การดึงดูดเนี่ยเป็นการที่คุณต้องตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่คุณทำอยู่และเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจก็ย่อมจะบังเกิดผลสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเดินทางนะยิ่งเดินทางยิ่งเกิดความปังหรือการเดินทางไปดิวธุรกิจต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะสามารถที่จะเกิดความปังได้ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องของธุรกิจที่ต้องเดินทางไปดิวงานต่างๆในห้องตรงนี้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะปิดดิวได้หรือว่าการที่คุณจะดิวไปคุยธุรกิจเนี่ยนะแต่ว่าถ้าหากดิวกันแบบโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยได้ต้องดิวไปเจอหน้าในห้องตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่สิ่งต่างๆที่มันแบบไม่คลี่คลายก็จะคลี่คลายมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของพญานาคคู่นะในห้องช่วงนี้ก็ เสริมดวงในการที่คุณเองก็ไปไหว้พญานาคหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อขอพรนะให้เกิดความสำเร็จความปังมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่นะครับต่อมาไพ่ขึ้นเรื่องของแม่ย่านางนะอืมนี่แหละการเดินทางที่จะนำพาเรื่องของความปังให้ไพ่ขึ้น เชื่อมโยงในเรื่องของพลังงานการเดินทางต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนนำทรัพย์มาให้นะครับในเรื่องของความปังเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการที่เสริมดวงโดยการทำบุญสร้างพระนะอาจจะเป็นร่วมบุญในการที่สร้างพระต่างๆหรือว่ามีวัดวาอารามที่เขากำลังสร้างพุทธรูปอยู่คุณก็ไปร่วมบุญห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาของตัวคุณจะจะหนุนนำนะครับในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการทำสาธารณประโยชน์การกวาดลานวัดนะครับการ ทำความสะอาดวัดต่างๆนะก็จะทำให้ เป็นการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของอ่าการเงิน ในเรื่องของการเงินในห้วงช่วงนี้นะดูซิสิ่งที่ไพ่อยากเตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของการฟูมฟักการประคับประคองนะครับการเตรียมตัวนะการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยและสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะส่งผลในทิศทางที่ดีนะในสิ่งที่คุณวางแผนแล้วก็เป็นการรอคอยมากกว่าให้มันดีขึ้นไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้จะได้เลยแต่มันเหมือนเป็นการรอคอยให้มันค่อยๆดีขึ้นจากผลของการกระทำของตัวคุณในห่วงช่วงนี้นั้นก็ไม่ต้องเครียดนะบางอย่างถ้ายังใช้ใจยังไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราสร้างเพื่อที่จะมีอนาคตดีในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์ในห้องช่วงนี้ก็ขอพรกับองค์พญานาคเพื่อหนุนนำให้เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวคุณได้เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับการมีกินมีอยู่มีใช้นะให้คุณมั่นใจเข้าไว้ในสิ่งที่คุณทำทำให้คุณมีกินมีใช้ มีการเสริมทรัพย์เสริมเงินเสริมทองของตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับนั้นก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากสร้างพลังบวกสร้างพลังใจให้กับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงในการปล่อยนกนะครับช่วยเหลือชีวิตสัตว์นะก็จะหนุนนำให้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์ถ้าคุณไปเจอนะถ้าเจอเนี่ยก็จะเป็นการหนุนนำขจัดอุปสรรคปัญหาได้อีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ